วันไหว้พระจันทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันไหน วันไหว้พระจันทร์ของทุกปีจะตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด ตามปฏิทินจันทรคติของจีน โดยวันไหว้พระจันทร์จะเป็นช่วงกลางใบไม้ร่วง ชาวจีนเรียกว่าจงชิว แปลว่ากลางฤดูใบไม้ร่วง สำหรับวันไหว้พระจันทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันไหว้พระจันทร์จะเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง ส่องแสงสว่างสวยงาม และถือว่าวันไหว้พระจันทร์เป็นวันครอบครัวอีกวันหนึ่งที่คนในครอบครัวได้พร้อมหน้าพร้อมตากัน ได้อยู่ร่วมกัน แสดงถึงความรักความสามัคคี และยังเป็นสัญลักษณ์ของความคิดถึงกันด้วย หากคนในครอบครัวจากบ้านเกิดไปไกล เมื่อแหงนมองพระจันทร์ก็จะส่งความคิดถึงกัน และวันไหว้พระจันทร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ